สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเด่นบน แบบคู่คี่นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันเป็นงวดแรกสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นผลคำนวณย้อนหลังที่ทำได้นะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่ สอง กับ ศูนย์ ซึ่งเป็นเลขคู่นะครับ ผลที่ออกคือ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับก็ในงวดที่ผ่านมาก็มีเลขคู่นะครับติดมาหนึ่งตัวนี่ครับ อ่าในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะครับ จะเป็นแบบคู่คี่เลยนะครับ ในงวดแรกนะครับ ผลคำนวณที่ทำได้นะครับ เด่นที่ สี่ กับ สอง ซึ่งเป็นเลขคู่ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวที่เข้าจะเป็นตัวแรกเลยคือ สี่ ครับ มันเข้าที่หลักร้อยนะครับอ่าเรามาดูกันครับในเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ มันเข้าที่หลักไหนบ้างเนาะ ซึ่งในงวดแรกนะครับ มันก็เข้าที่หลักร้อยนะครับ ผลที่ออกคือ สี่ เจ็ด แปด งวดต่อมานะครับ งวดที่สองได้หนึ่งกับเก้านะครับ ผลที่ออกคือแปด หนึ่ง สอง ซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ก็จะมีเลขคี่ติดมาหนึ่งตัวเนาะ คือหนึ่งเข้าที่หลักสิบนะครับ อ่า ถูกเป็นสองงวดนะครับ ต่อมานะครับ งวดที่สามได้ศูนย์กับแปดครับ ผลที่ออกคือสอง ศูนย์ สอง ก็มาที่เลขคู่จะเป็นศูนย์ ซึ่งมันเข้าที่หลักสิบนะครับ ก็ถูกเป็นสามงวดนะครับ ต่อมานะครับ งวดที่สี่นะครับ ได้อ่าเลขคู่นะครับ คือ สี่ กับสองนะครับ ในงวดที่สี่ผลที่ออกคือ สี่ สี่ หก ก็มาที่เลขคู่เนาะ เลขคู่จะเป็นตัวแรกนะครับ เข้าที่หลัก ร้อยสิบนะครับ ก็มาที่สองหลักเลยเนาะ ก็ถูกเป็นสี่งวดนะครับ ต่อมานะครับ ดูงวดที่ห้านะครับ ซึ่งในงวดที่ห้านะครับ ได้หนึ่งกับเก้า ซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ในงวดที่ห้าผลที่ออกคือเก้า ห้า หนึ่ง นะครับ ซึ่งมันก็ติดมา ทั้งสองตัวเลยคือหนึ่งกับเก้านะครับ ก็มาด้วยกันเลยเนาะ อ่า หนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับ เก้าเข้าหลักร้อยนะครับ ก็เป็นสูตรเด่นคู่คี่ที่มาได้ถึงสองตัวนะครับ อันนี้คือสองตัวเลยก็อย่างในงวดที่ห้าเนาะ ได้หนึ่งกับเก้าครับ ผลที่ออกเก้า ห้า หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นงวดที่หกนะครับ ได้สองกับศูนย์ ซึ่งเป็นเลขคู่นะครับ ในงวดที่หกก็มีเลขคู่ติดมาหนึ่งตัวจะเป็นเลขศูนย์นะครับ เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถูกเป็นหกงวดนะครับ ต่อมานะครับ งวดที่เจ็ดนะครับ ได้เลขคู่จะเป็นสองกับศูนย์ตัวเดิมนะครับ ผลที่ออกศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ ก็ยังติดมาอยู่นะครับ ตัวที่สองเข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็เป็นสูตรนะครับ เด่นบนแบบคู่คี่นะครับ ที่มาได้ทุกหลักเลยนะครับ อ่า ส่วนวิธีการคำนวณนะครับ ท่านใดที่สนใจสูตรนะครับ ก็ผมก็อ่า มีวิธีคิดให้ดูด้วยนะครับ อ่า วิธีการคำนวณนะครับ สูตรเด่นบนนะครับ เรามาลองคำนวณดูนะครับว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็นำผลรางวัลที่หนึ่งตั้งแต่ในงวดที่ออก อ่า เจ็ดแปดสอง นะครับ สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สอง นะครับทีนี้ใช้หลัก หมื่นบวกด้วยหลักร้อยบนบวกด้วยหน่วยบนแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหกบวกด้วยแปดคงที่ครับยี่สิบสี่เนาะบวกด้วยแต้มแปดอีกทีครับเป็นสองในงวดแรกนะครับได้เลขคู่เนี่ยเป็นสี่กับสองนะครับซึ่งจะตรงตามที่สถิติที่ผมทำไว้นะครับ ผลที่ออกคือสี่ เจ็ด แปด นะครับออกสี่ เจ็ด แปด สี่เข้าที่หลักร้อยนะครับในงวดแรกมันมาที่หลักร้อยเนาะ ต่อมาดูงวดที่สองนะครับก็นำผลที่ออกนะครับถ้าจะเจ็ด แปด สองเอามาตั้งครับ ก็จะเป็นเก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดนะครับทีนี้ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยหลักหน่วยบวกด้วยแปดคงที่ครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกด้วยแปดเป็นสิบสามบวกด้วยแปดคงที่ครับยี่สิบเอ็ดเนาะฉะนั้นบวกด้วยแต้มหนึ่งแต้มแปดทีก็เป็นเก้าครับในงวดที่สองได้เลขคี่นะครับก็จะเด่นที่หนึ่งกับเก้าผลที่ออกคือแปด หนึ่ง สอง นะครับหนึ่งเข้าที่หลักสิบนะครับในงวดที่สองเนาะออกแปด หนึ่ง สอง ก็ถูกเป็นสองงวดนะครับ ต่อมาดูงวดที่สามนะครับได้ศูนย์กับแปดจริงไหมผลที่ออกคือสอง สองครับซึ่งได้เลขคู่เนาะตามสิ่งที่ทำได้นะครับ มาดูกันครับ นำผลที่ออกจากสี่ เจ็ด แปดเอามาตั้งครับก็จะเป็นสาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ใช้หลักหมื่นหลักร้อยบนบนหลักหน่วยบนแล้วก็บนแปดคงที่ครับ อ่ะทีนี้นำมาบวกดูครับนำสองบวกแปดเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดคงที่ครับยี่สิบเนาะฉะนั้นจะเด่นที่ศูนย์ แปดนะครับศูนย์กับแปดเด่นเด่นบนจะเป็นแบบคู่คี่เลยนะครับ ผลที่ออกคือสอง ศูนย์ สอง นะครับศูนย์เข้าที่หลักสิบนะครับในงวดที่สามผลออกสอง ศูนย์ สอง ก็ถูกเป็นสามงวดติด ต่อมาดูงวดที่สี่นะครับซึ่งได้เลขคู่นะครับ ก็จะเป็นสี่กับสองเด่นบนนะครับผลที่ออกสี่ สี่ หกจริงไหมมาดูกันครับก็นำผลที่ออกนะครับถ้าจะแปด หนึ่ง สองเอามาตั้งนะครับ ก็จะเป็นเจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์อันนี้จะเป็นผลรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ผมจะย้อนให้ดูกันนะครับ นี่เป็นเลขคงที่นะครับเลขคงที่ก็จะเป็นแปดนะครับทีนี้ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวกแปดคงที่นั่นครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกแปดคงที่ครับเท่ากับสิบสี่ถูกไหมครับตัดตรงหน้าทิ้งไปนะครับก็บวกแต้มแปดอีกทีเด่นที่สองเพราะฉะนั้นจะเด่นที่เลขคู่นะครับเป็นสี่กับสองซึ่งเป็นเลขคู่ทั้งสองตัวเลยนะครับ ผลที่ออกคือสี่ สี่ หกในงวดที่สี่ออกสี่ สี่ หก สูตรที่ทำได้จะเป็นสี่กับสอง สี่เข้าที่หลักร้อยก็มาที่หลักสิบด้วยนะครับก็ถูกเป็นสี่งวดติด นะครับ ต่อมานะครับดูงวดที่ห้ากันครับในงวดที่ห้านะครับได้หนึ่งเก้าครับผลที่ออกเก้าห้าหนึ่งก็ในงวดที่ห้าเนี่ยมันก็มาได้ถึงสองตัวนะครับ อ่าได้หนึ่งเก้าออกเก้าห้าหนึ่งนะครับก็ติดมาถึงสองตัวนะครับมาดูกันนะว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าซึ่งเป็นเลขคี่นะครับในงวดที่ห้าเนาะมาดูกันครับนำผลที่ออกได้จากสองศูนย์สองนะครับก็จะเป็นเก้าสามหนึ่ง สี่สี่หกครับ ทีนี้จะใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยบน บวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ครับนำสามบวกสี่เป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกหกครับสิบสาม สิบสามบวกด้วยแปดคงที่ครับยี่สิบเอ็ด นะครับฉะนั้นได้ตัวแรกก็เป็นหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็บวกด้วยแต้มแปดอีกทีก็เป็นเก้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะเด่น บนที่เลขคี่นะครับในงวดที่ห้านะครับได้เลขคี่ก็จะเป็นหนึ่งกับเก้าครับซึ่งผลที่เขาคือเก้าห้าหนึ่งก็มาที่เลขคี่ทั้งสามตัวเลยนะครับออกเก้าห้าหนึ่ง ก็ติดมาถึงติดมาสองตัวเลยครับคือเก้ามาที่หลักร้อยเนาะสองอ่าหนึ่งเข้าหลักหน่วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นสูตรที่มาได้ทุกหลักเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับที่ผมทำสถิติไว้เนาะ ถูกเป็นห้างวดนะครับ งวดต่อมานะครับดูงวดที่หกนะครับงวดที่หกได้เลขคู่นะครับเลขคู่จะเป็นสองกับศูนย์นะครับจากสูตรที่ทำได้นะครับจากเลขสิบตัวเนาะทำสูตรขึ้นมาก็จะเด่นอยู่แค่นี้สองตัวนะครับ ซึ่งในงวดนั้นออกเก้าเก้าศูนย์นะครับทีนี้มาคำนวณดูครับว่าทำได้เก้ากับทำได้สองกับศูนย์จริงไหมนะครับก็นำผลที่ออกนะครับอ่าจะเป็นในงวดที่ออกถ้าจะสี่สี่หกนะครับเอามาตั้งก็จะเป็นอ่าเจ็ดสี่ สามเก้าห้าหนึ่งครับ นะครับอ่ะแล้วก็บวกด้วยหลัก หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยนะครับหลักบวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ครับสี่บวกเก้าครับเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่บวกด้วยแปดคงที่ครับอ่ายี่สิบสองก็จะเด่นที่สองบวกด้วยแต้มแปดทีก็เป็นศูนย์ สอง สองกับศูนย์เป็นเลขคู่นะครับทั้งสองตัวเลขคู่ก็เป็นสองศูนย์นะครับถ้าจะเก้าห้าหนึ่งซึ่งผลที่ออกคือ เก้าเก้าศูนย์ นะครับออกเก้าเก้าศูนย์ก็ยังมีมาอยู่หนึ่งตัวนะครับอ่าเข้าที่หลักหน่วยเนาะในงวดที่หกนะครับ ก็ถูกเป็นหกงวดนั่นครับต่อมาดูงวดที่เจ็ดครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้นะครับที่คำนวณได้นะครับตัวเด่นที่เลขคู่นั้นเลขคู่จะเป็นสองกับศูนย์ก็ได้ตัวเดิมนะครับซึ่งผลที่ออกคือศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับก็ในสามตัวงวดที่ผ่านมาเนาะก็จะมีเลขเลขคู่อยู่หนึ่งตัวนั่นเป็นศูนย์นะครับมาดูกันว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่านะครับในงวดที่เจ็ดนะครับก็นำผลที่ออกนะครับ อ่าก็จะเป็น ผลรางวัลที่หนึ่งครับที่ออกจากเก้าห้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์นะครับเอามาตั้งครับเพื่อที่เราจะมาคำนวณต่อนะครับ ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับห้าบวกเก้ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยแปดคงที่ได้ครับเท่ากับ ยี่สิบสองนะครับบวกด้วยแต้มไปทีเป็นศูนย์นะครับในงวดที่เจ็ดครับผลคำนวณที่ทำได้คือเจ็ดกับอ่าสองกับศูนย์ผลที่ออกคือศูนย์ เก้า เจ็ด ก็ยังติดมาอยู่หนึ่งตัวนะครับเข้าตัวที่สองมันมาที่หลักร้อยนะครับในงวดที่เจ็ดออกศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ ก็ถูกเป็นเจ็ดงวดติดสำหรับสูตรเด่นบนแบบคู่คี่นะครับ อ่ะเราก็จะมาคำนวณต่อนะครับก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็เรามาดูนะว่างวดนี้นะครับจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เนาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบสูตรเด่นบนแบบนี้นะครับก็อ่ะมาต่อกันเลยนะครับผลที่ออกในงวดที่ผ่านมานะครับคือ อ่าสองห้าหนึ่งนะครับศูนย์เก้าเจ็ดเอามาตั้งครับทีนี้ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยบน บวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ครับ นำห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดครับสิบสอง สิบสองบวกด้วยแปด คงที่อันนี้เป็นแปด ซึ่งเป็นเลขคงที่นะครับวันนี้ได้ศูนย์ตัวแรกเลยนะครับแล้วก็บวกด้วยแต้มแปดดี ก็จะได้แบบนี้นะครับเด่นบนงวดนี้ซึ่งเด่นนี่เลขเลขคู่นะครับก็คาดว่าสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็จะมีเลขคู่อยู่หนึ่งตัวเนาะ นะครับก็อ่าลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็อ่างวดนี้นะครับ ได้เลขคู่จะเป็นศูนย์กับแปดนะครับก็เป็นงวดที่ งวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดนอกจากที่สูตรนี้เดินมาเจ็ดงวดติดนะครับสูตรเดินดีเจ็ดงวดติดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดนะครับ อ่ะก็ลองนำไปจับคู่ตัวเด่นดูกันได้นะครับกับสูตรก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นเด่นบนนะครับเด่นบนแบบแบบคู่คี่นะครับงวดนี้ครับได้เลขคู่นะครับก็จะเป็นศูนย์กับแปดนะครับเด่นที่สองตัวนี้นะครับศูนย์กับแปด ท่านผู้ชมก็ลองนำไปวิเคราะห์ดูกันได้นะครับกับสูตรก่อนหน้านี้นะครับได้ศูนย์กับแปดนะครับซึ่งเป็นเลขคู่ทั้งสองตัวนะครับในงวดนี้นะครับจะมีมาอีกไหมนะครับ อ่ะถ้าถูกใจสูตรอันนี้แคปไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตรเด่นบนสี่ตัวที่เข้าและยาวเนาะ ก็ในงวดนี้นะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับก็มี ทั้งแปดและศูนย์นะครับมีอยู่ในสูตรเด่นบนสี่ตัวในงวดนี้ด้วยเนาะ งวดก่อนนะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามก็เป็นสูตรเด่นบนสี่ตัวที่มาได้ถึงสองตัวเลยนะครับก็อย่างในงวดที่ออกเก้า เก้า ศูนย์นะครับทำได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็เก้ากับศูนย์มาด้วยกันเลยนะครับ ก็จะมีในงวดนี้ได้เจ็ดกับแปด เก้า ศูนย์ออกสี่ เจ็ด แปดก็ติดมานะครับครบสองตัวท้ายของเราก็เคยมีมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นสูตรเด่นสี่ตัวก็จริงแต่มาได้ถึงสองตัวเลยนะครับก็อย่างสองงวดนี้นะครับก็ติดมาถึงสองตัวนะสองงวดติด จะประมาณนี้นะครับก็อ่ะลองนำไปเทียบกับสูตรที่เรามีดูกันได้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนแบบคู่คี่นะครับ ก็มาเป็นแนวทางนะไว้ชมกันนะเป็นงวดแรกนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ